ชุดใหม่นะครับ ฟรียกเซิร์ฟนะครับ ฟรียังไงมาดูคลิปกันครับผม อย่าลืมดูคลิปให้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์หรือว่าไอเทมโค้ดเกมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เกมออนไลน์หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับพี่มะเขือเผาก็จะมาอัปเดตสำหรับโกลอยอใหม่นะครับสำหรับน้องๆน่าจะสงสัยใช่ไหมว่าโกลอยอใหม่จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยววันนี้พี่มะเขือเผาจะพามาดูนะเอ่อสำหรับโกลอยอนะตอนนี้ปัจจุบันก็จะเป็นชุดนี้นะสำหรับโกลอยอของไทย โกลอยอใหม่ที่มีการอัปเดตอ่าเซิร์ฟที่ ทั่วโลกเลยหรือว่า เอาง่ายๆคือ เซิร์ฟ อ่าส่วนใหญ่นะตอนนี้มีการอัปเดตออกมาแล้วว่าโกลอยอนะครับจะเป็นชุดนี้เออจะเป็นชุดผู้หญิง ซึ่งมีความเป็นไปได้เพราะว่าโกลอยอนั้นจะมีการสลับไปมาชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ชุดโกลอยอของประเทศไทยนั้นเป็นชุดผู้ชาย อ่ามีโอกาสที่ซีซั่นหน้าจะเป็นชุดนี้เพราะว่า มันจะเป็นชุดผู้หญิงสลับกันกับชุดผู้ชายนั่นเองนะครับเออเพราะว่าซีซั่นนี้ผู้ชายซีซั่นหน้าก็ผู้หญิงนะก็มีโอกาส แต่ว่า เดี๋ยวเพิ่งดีใจไปเพราะเซิร์ฟไทยทำอะไรไม่เหมือนเขา <laughs> เพราะว่าบางที อาจจะเอาชุดแหวกแนวมาก็ได้ แต่โอกาสที่จะมานะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคก็ดีใจล่วงหน้าได้เลยนะ โอเคถ้าชุดนี้ไม่มา ชุดผู้หญิงไม่มาก็อาจจะเป็นชุดผู้ชายก็ได้นะชุดผู้ชายก็เป็นคล้ายๆกันแต่เป็น เอ่อ ชุดผู้ชายเท่านั้นเองนะ โอเคเราดูโกลอยอไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสายฟรีกันบ้าง <laughs> โอเคโอเคพูดทีเดียวดีกว่านะวันนี้เออมานะครับก็กิจกรรมสายฟรีสำหรับวันนี้มีอะไรก็ตรงนี้สามารถกดจองได้เลยนะครับผมนะครับก็เออน่าจะรับได้อีกไม่กี่วันนี่แหละข้างหน้านะครับผมน่าจะประมาณวันที่สิบสี่นะก็จะสามารถกดรับได้นะครับเอ๊ะใช่เปล่านะครับประมาณนี้แหละน่าจะวันวันที่สิบสี่เนาะกดจองไว้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกิจกรรม ต่างๆกันนะครับตรงนี้ก็กดรับได้เลยหนึ่งตัวนะครับเราชอบตัวไหนเราก็เลือกมาเนาะนะครับอ่ามีเยอะแยะเลยนะครับ ไอ้ฮายาโตะดีกว่าผมจะเอาฮายาโตะนะตัวนี้เป็นตัวไก่นะมันไม่มีมันไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะ อ่ะโอเคจะประมาณนี้ แล้วก็ อ่า เอ้โทเค็นตรงนี้นะครับ เก็บไว้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะสามารถแลกอันนี้ได้นะครับ โทเค็นเนี้ย มันจะใช้ประมาณ ยี่สิบ โทเค็นนะครับ ในการแลกเป็นผลิตตันเนาะนะครับ โทเค็นมันสัตว์ดีเนาะ แล้วก็ตรงนี้กดรับไปเลยนะครับ กดรับแล้วเอาไปทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย พูดปกติดิ <laughs> กดรับแล้วนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อนำมาแลกเป็น เจ้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมจะแลกชุดแลกอะไรได้แล้วนะครับ แต่โทเค็นผมไม่พอนะ นี่แลกชุดนี้ได้แล้วนะ โอเค แล้วก็แลกทรงหน้า แลกอะไรอย่างเงี้ยนะ หลายอย่างเลยนะครับ นี่เสื้อนะครับ ก็นี่นะครับ นี่นะครับ แลกได้แล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อ ผมโทเค็นไม่พอ มันก็เลยไม่สามารถแลกกับเขาได้เลยนะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมอ่า ใช้ยี่สิบนะครับ เพื่อนำมาแลกเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็ทำภารกิจไว้นะครับผม อ่า เขาแจกเยอะจริงๆเลย GM ใจดีจริงๆ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีกิจกรรม เดี๋ยวผมนะครับจะสอนวิธีการรับโค้ดนะ มันมีกิจกรรมการรับโค้ดอยู่นะ เดี๋ยว ผมเอ่อไปศึกษาวิธีการทำก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ โอเค ก็นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะมาใน สิบโมงเช้าในวันนี้ก็คือวันที่ สิบ นะครับผม ก็จะเป็นหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นเข้าเว็บปาโป่งนะครับ ก็คือ เติมเงินขั้นต่ำให้เราปาโป่งสีเหลือง ถ้าเราได้ได้รับโบนัสนะ อยากได้รับโบนัสก็ปาไปที่สีเขียวเนี่ยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ เติมเงินขั้นต่ำ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อรับโบนัสนะครับ แล้วก็ได้รับโบนัสบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เอ่อ น่าจะได้ประมาณ ก็คือเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้ครึ่งนึงอะเนาะนะครับผม ก็คือแบบเติมเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับ ได้คูณสองนั่นเองนะครับผม อ่า แล้วก็ เอ่อ รับโบนัสเพชรฉ่ำๆคูณสามนะครับ ยินดีด้วยคุณได้รับโบนัสนะ ก็คือ เอ่อ เหมือนว่าเราเติมไปเท่าไหร่มันก็คูณสามปะ เออ มันก็คือคูณสามประมาณนั้นนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ แต่ว่าไม่แน่ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าเติม หนึ่งพัน นะครับ ได้รับโบนัส ได้รับเพชรทั้งหมด สองพัน เอ๊ะ ทำไมได้รับทั้งหมด สองพัน นะ คูณสามไม่ใช่หรอ มันต้องได้ สามพัน ไม่ใช่หรอ อ๋อ เติมไปแล้วนี่ปุ๊บ ได้รับทั้งเพชรทั้งหมด หรือว่าอันนี้ สองพัน แล้วก็ไอ้ที่เติมไปแล้ว หนึ่งพัน ก็เป็น สามพัน ก็คือแบบ สาม เท่า รวมกับตัวด้วย หรือเปล่าคูณสาม ก็คือเติม เออ น่าจะใช่นะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบหก เมษายนครับ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าของวันนี้นะครับ อ่า โอเค ก็กิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า โอเคเนาะ ก็สำหรับน้องที่อยากจะได้เพชรนะครับ ไว้ เล่นกิจกรรมหรืออยากจะให้พี่เติมให้นะครับ ก็ขั้นต่ำมันบอกว่า สี่ร้อย กว่าเพชรใช่ไหม ผมก็จะเติมให้ที่ ห้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่ง
อ่าใครอยากได้นะครับ ขอนะครับยอดไลค์หน่อยนะครับ ขอเลยนะครับ ขอขอจริงๆเลยอ่ะหนึ่งหมื่นไลค์นะต่อหนึ่งรางวัลละกันนะครับผมอ่าก็ถ้าแสนไลค์ก็สิบรางวัลอ่ะเนาะแต่มันคงไม่ถึงหรอก <laughs> เราก็พูดกันไปนะครับ แต่ช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะๆก็อาจจะถึงก็เป็นไปได้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากที่ผมพูดไปเนี่ย ไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ มันเป็นแค่อัปเดตข่าวสารเฉยๆนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย